แกะ
จ้า
แกะไหม
แกะเลยจ้า
แกะอีกห่อนะ
พอเดียวก็พอแล้วอันนี้ส้มเนื้อเหรออ้วน
ต้มเนื้อเดี๋ยวอ้วนเอาพริก
จ้าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับแม่มะลิครัวบ้านๆ อี พี เจ็ดเด้อครับเด้อ <coughs> กินข้าวกับตากล้อง มื้อนี้กับข้าวแม่บ่มีหยัง
อืม
นี่จะ ก้อยเครื่องใน ก้อยสุกเครื่องในแล้วก็ ส้ม
สมมัว
ส้มงัว ป่ามาให้
ปลาขันให้เมื่อวาน
อืมป้าคั้นให้เมื่อวาน
ได้กินแล้วมัน
ครับ
อากาศมันร้อน
อ่ะกินข้าวน้ำกัน หิวข้าวแล้ว กลับมาดึกมาเดินเที่ยงคืนแล้ว เห็นแนวกินมาล่ะ
เห็นปะ
เห็นไหมดอก
ไม่อยากกินบ่ล่ะ
จากแดนอีสานต้าน อ่ะ
อู้ ไปแซ่บอ่ะ
ยังวะ
อืม
เสียบวะ โอ้ยเจ็บตา
อืมข้าวปวดแขวอืม
เอ๊ะปวดแขววะ ก็ปวดถอน
อืม ยังเจ็บ
ไปพี่น้องกินข้าวกับแม่
อันเนี้ยมันถึงไฟแล้วมันมันอยากกินมันที่หลังมันบ่หยำ
เออ
มา
กลับมา
ได้ปะ
สมงัว สมงัวพี่น้อง กัดใส่กับบักพริกนี่
มันเผ็ดเด้ จะบ่ยอมเผ็ด ก็ เอาละค่ะ
นี่หรอ
ลืม ประกาศเฮีย
กันที่
กินกับก้อย ตับ
อืม ตั้งไว้ทางนู้น
อืม
ไปสระบุรีมา บ่ได้ถ่าย รูปบรรยากาศให้เมืองเลย ข้ามเอาเหรอ
ก็ถ่ายรูปอันทุ่งนามาให้เบิ่งว่า
หึ
หม้องเราไปนั่นมันบ่มีทุ่งนาเขาเจ้าบ่เฮ็ดข้าวคือกิน
โอ้ยมีแต่ภูเขาเข้าไป เข้าไปติด
บ่
อืมติดภูเขา
บ่หม้องไปเบิ่งตอนนั้นนะ
อ๋อคุณ
แต่กี้ทางเข้าไปมันคือจะมีแต่ทุ่งนา
มีอยู่เคยแต่ว่า ฟังตรงข้ามมึง เออมึงร่างกาย
อืม
มองหันตึกนั่นเขาถูกไปแล้ว
บ่
อืม ตั้งนี่เปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมาง่ายเลย
อืม
อืม อืม
แต่แม่นทาก็โดนนะ
อืมมาบริษัทก็เฮ็ดอย่างเดียว
มานี่ บ่ สามปี
สามปีจักปี
สามปีกว่าแต่ว่า
แม่นบ่
แต่ว่าน้องแพรบ่ทันได้มี
อืม
แต่ว่าน้องแพรย่างได้เว้าได้
เริ่มใหญ่แล้วเนอะ สามปีกว่าแล้วนะ
อืมแต่สิบ่ทันได้มีน้องแพรเนาะ
อืม แซ่บอ่ะเนาะ ประกาศเลย ประกาศ
พี่น้องบักเขือน่ะ
ยังก่อน
บักเขือ
จ้ะ
กินกับก้อย
กินคำใหญ่เด้อข่อยกินคำน้อยเอาเป็น
อืม
เหล้าครับ
อันนี้แจ่วผง
อืม
ปลาแดก
ไม่ค่อยสบายเนาะ
อากาศมันเปลี่ยน
อืม อืม
มันขึ้นหนาวอ่ะ แซ่บปะ
แซ่บค่ะ
อืม
ครับเพื่อนเพิ่ม
อืมมันแซ่บปะ
ฮะ
แซ่บปะ เจ็บแขว
นี่เจ้า แม่มาดิ
เป็นโรค
ฟันผุด ฟันข้างหน้ามา
ทำไง
โรคประจำตัวมันคือปวดแขว แขวคือ ถ้าเมืองนอกเขาต้องนัดไปหาหมอนี่เฮ้ย
อืมเมืองไทยก็คือกันละเจ้าบ่มัก
อืม
หมอ
หมอแขวน่ะ
บ่
อืม หมอฟัน
อันนี้ป้าว่าอันเอาเนื้อสดๆเลยค่ะ
เดี๋ยว
จังบ่แหล่แล้ว
อืม
เนื้อก็ใส่มาให้หลาย
ครับ
ลองกินดูนะ
ชอบไหม
เผ็ด
อืมบ่เผ็ดเฮ้ย
เผ็ด
อืม ต้องกินมึงแล้วบ่เผ็ด เอาปะ
อืม
เผ็ดปะ
อยู่
ฮะ
อยู่
เผ็ดสิบ้า
มันหอมหอมมาปิดอืมมันคำยังไง
อิ่มมาเฮ้ย
อันนี้ คันแท้หน้ามันคือ ที่แรกว่ามันสิ เหนียวเนาะ อืม
อืม อืม ทำแม่กิน
ยามหิวก็หิวแห้งเลย
อืมห้องหิวแห้ง
อืม เฮ็ดบ่ทันแล้วมือสั่นมือสั่นอยู่นะ
เป็นคนหิวเร็ว
กินข้าวเดียวก็อิ่ม
กินหน่อย อืม
อืม
เจ้าหิวดูผมเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
หิวดู
แม่นอยู่คนกินยำข้าวบ่ละเอียด
อืม เป็นคนจำพวกว่า อิ่มเร็วแต่ว่าหิวดู พี่น้อง กินยังไงก็บ่อ้วน
ยำข้าวบ่แหลก ปะ ก็ข่อยนะ ถ้ากินข้าวเที่ยงแล้วก็เละแล้วเลยบ่กินอีก
เดี๋ยว
ถ้ากินข้าวแลงก็ กินหน่อยเดียวก็แล้วเลย แต่ว่าตากล้องบ่แล้วเลยเลย
อืม กินหลายเที่ยวเนาะ
แล้วจะหิวอีกแล้วก็หิวอีก
กระจุกกระจิก
อืม
มีอย่างเดียว ที่เฮ็ดให้บ่หิว
นอนหลับ
บ่แม่น
นะ
กาแฟเรากินบ่ได้เนาะ
อืม มันก็
เป็นโรค
อ้วนอ้วนก็กินบ่ได้
เป็นโรคอีกอย่างหนึ่งเนาะ โรคแพ้กาแฟเนาะ
ชาก็กินได้เจ็บท้อง
เรา เรากินชาได้อยู่ แต่ว่าอย่าให้มันเข้มหลาย
มื้อนั้นเรากินชา ชาอิหยังอะนะที่อันเราไปซื้อมาให้
ชาไข่มุกบ่
ซื้อมาให้ บ่สิซื้อมาให้เจ้านำบัดนี้
อ๋อ ตัวกิน ตัวซื้อมาสองแก้ว
อ้วนมันขี้คร้านแลกเงินคืนอ้วนแลกไปเจ็ดสิบบาทก็เลยเอาสองแก้ว อืม กินแล้วเจ็บท้อง ชาที่เจ้าที่แม่สิ
เออ ชาชัก
มา
ชาชัก
อืมเทขี้มันตู้ตู้
จ้ะ จ้ะ เขาเรียกชาชัก คนทำเขาชักว่าล่ะ
อืม
ชักไหม ชักยังไง
เทใส่
ไม่ใช่ สั่นๆนะ
บ่แม่นบ่ได้ไปโรงพยาบาลหมู
<laughs>
สิซักแนวนั้นเนาะอันนั้นบ่แม่นซาซักแล้วโรงพยาบาลหมูแล้ว ไปโรงพยาบาล
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิก้อนผ่านเราโม่หัวมวนกันไปแล้วครับ กับแม่กินข้าวกับตากล้อง อี พี อี พี เท่าไหร่แล้วเฮ้ย
เจ็ด
จ้า ครับผม ขอขอบคุณครับ แม่ก็กินต่อไป อยู่ตอนนี้น้ำหนักของแม่อยู่ที่ หกสิบแปด
บ่ บ่แม่น
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าสิบกว่า
เต้
ดอยลงเลย
ดีนะ
บ่เชื่อก็เบิ่งคลิปแรกๆดิล่ะ
ห้าสิบเท่าไหร่
ตอนเฮ็ดคลิปแรกๆหนักหกสิบเจ็ด
เออ
บัดนี้ตอนนี้เหลือห้าสิบหก
เออเออ โอเคครับ ขอบคุณครับ แม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนอนหลับฝันดีเด้อจ้าลำลำเรื่อยๆ
แม่ถึงหวยบ่
ถูกหวยห้าสิบบาท
จ้า โอเคครับ พี่น้องกะ ผู้ใดโชคดี
ก็ถือว่าถือหรอวะบ่ทันได้โทรไป
ผู้ใดโชคดีกะ ถือไปเสี่ยงดวงไปเนาะ แม่เนาะ ตามสไตล์คนจน คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะครับขอ
หวยคนรวยเล่นหุ้นเออ
ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควนบ้าน อันไหนบ่ถูกใจ แม่มะลิก็ขออภัยไว้นำครับ อันไหนถูกใจก็ กด ติดตามให้แม่
คนละใช่
ซับสไครบ์ให้แม่ แม่สิผลิตคลิปใหม่ๆ เว้าโม้หัวม่วนออกมา ให้พี่น้องรับชม รับฟัง นะ โอเคครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย